นั่งพับเพียบนั่งอย่างเงี้ยนั่งอย่างเงี้ยนั่งอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะทุกคนหนูชอบลาตู้หูทุกคนรู้จักหนูตัวนี้มาเที่ยวไหนไหมคะ นี่คือจังหวัดขอนแก่นข้างหลังหนูพระมหาธาตุเกนาคอใช่ยูสวยมาก เป็นกำลังใจให้นะ สูงมาก
มาแต่ไส
มาจากไหน
เออ
มาจากประเทศจีน
โอ้อันนี้คนจีนบอกว่าได้
สมคนเหมือนกัน
เดี๋ยว
ใช่
บ่ได้ยายบอกว่านั่นดอกบอกจีนบ่เป็น
อืม
มาเที่ยวถึงมาอย่าง
มาเที่ยวสงวัน
โอ้
ใช่
สวยเนาะ
พี่ค่ะสวยเหมือนกันพี่ค่ะเหมือนกัน
สวยนะ
เหมือนกัน
สวยมากสวยมากที่ว่าภาษาเอาบ้านเขาบ่ได้เลยละติ
<laughs>
มีแฟนไปมีแฟนไป มีแฟนไป
ไป
มีแฟนไปมีแฟนไป เออมีไป
ไม่แฟน
เออ
ไม่มีแฟน
เนี่ยสวยไปนี้มันมีแฟน
ไหว้ไหว้ไหว้
ไหวไหว
ไหว้ไหว้ไหว้ นี่เลยตรงนี้เลยโอเคโอเคโอเคไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนยกไว้ก่อนโอเค ที่นึงมาถวายที่นึงถวายที่นึง วางไว้โอเควางไว้ รับพรรับพร ไม่อันนี้ ถวายแล้วแต่นั่ง พับเพียบ นั่งพับเพียบนั่งอย่างเงี้ยนั่งอย่างเงี้ยนั่งอย่างเงี้ย นั่งอย่างเงี้ย โอเคพนมมือ รับ สาวเขียน
ใช่ไหม
เออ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  เออก้มน้อยหน่อย เออ
ไม่ใช่ตาหัว
ไม่
ตาหัว
ล้านวิว ล้านวิว
อยู่ไหนให้เสียตังค์ให้ เงินอ่ะ
ไป บริจาคไงแล้วแต่แล้วแต่ไปใส่บาตร
ใช่ โอ
ใส่บาตรใส่บาตร
เคโอเค
วันไหนกลับ
วันไหนกลับใช่ไหม
วันไหนกลับ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
ใช่ใช่
วันนี้
วันอาทิตย์พรุ่งนี้วันเสาร์
วันเสาร์วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ใช่ วันอาทิตย์
บินได้เลย
วันอาทิตย์ ไปอะไรไม่รู้ ไม่รู้ไปเที่ยวไหน
โอเคโอเคนะ โชคดีโชคดี
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเจอกันค่ะ อะไรอะ นี่อะไร ไม่เข้าใจ What this man เก่งมาก อ๋อ ไอ้นี่นี่ทำจากทองเหลืองใช่ไหม เก้าชั้นถึงเนี้ย อันนี้สามารถมองเห็นทะเลสาบที่สวยงามได้ ข้างนอกข้างในหอคอยตรงกลางเลยสวยมาก ถูที่คืองานศิลปะ นี่สวยมาก รูปแบบการตกแต่งใช่ไหม Oh my god ไอ้นี่รูปแบบปลาดูหน้าปลาแลนใจมาก